วันนี้สาว aespa นะฮะก็มาฝากแฟนๆชาวไทยกันมาพูดอ้อนฝากอัลบั้มใหม่กันสักหน่อยนะครับติดตามกันว่าพวกเธอมีอะไรมาฝากกันบ้าง เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มาแรงต้องจับตามองเลยสำหรับสี่สาว aespa จากเกาหลีใต้ครับเพราะว่าเดบิวต์มาไม่ถึงปีแต่ว่าพวกเธอได้กลับพาผลงานครองความนิยมต่อเนื่องรวมทั้งยังเป็นขวัญใจแบรนด์สินค้าระดับโลกกันมากมายครับล่าสุดนี้พวกเธอ comeback กลับมากับมินิอัลบั้มแรก Savage ซึ่งก็ทำยอดสั่งจองได้มากกว่า 400,000 copies ครับซึ่งนี่เป็นการตอกย้ำพลังแห่งความเป็น super rookies ของพวกเธออย่างชัดเจนเลย ขณะที่มิวสิกวิดีโอเพลง Savage ครับปล่อยออกมา 2 วันยอดวิวทะลุ 50 ล้านไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยขณะที่เพลงก่อนหน้านี้อย่าง Black Mamba แล้วก็ Next Level ครับก็นอกจากยอดวิวบน YouTube ทะลุ100 ล้านไปแล้วนะครับผลงานเดิมของ aespa เองก็ยังอยู่ในชาร์ตเพลงมายาวนานแม้ว่าประกาศปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดไปแล้วก็ตาม ส่วนมินิอัลบั้ม Savage ครับประกอบด้วย 6 เพลงที่ก็หลากหลายสีสันนะโดยเฉพาะเพลงเอกชื่อเดียวกับมินิอัลบั้มนี้เลยอย่าง Savage ครับก็เป็นผลงานแนว Trap ที่มีจังหวะกลองแล้วก็เบสที่หนักแน่นมาด้วยการแรปแล้วก็ ad-libs ครับที่ทรงพลังพร้อมท่อนฮุกติดหูรวมถึงองค์ประกอบเสียงร้องที่มีความหลากหลายแถมงานนี้สี่สาวมีคลิปมาฝากแฟนๆไมไทยด้วยเอาน่ารักมากๆติดตามกันดูครับ
สวัสดีค่ะ My Thai พี่ไมไอพวกเรา aespa ค่ะ ทุกคนค่ะ 여러분, 저희 에스파의 첫 미니 앨범이 발매되는 거
โอ้โหแฟนๆน่าจะดีใจนะเวลาสาวๆเนี่ยมาพูดภาษาไทยอะไรแบบนี้นะครับ